จะบอกว่าเป็นผู้มาก่อนการก็ว่าได้นะครับผู้ชมครับแน่นอนว่าคดีแชร์ Forex 3D เนี่ยยังถูกจับตาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารหลักใหญ่ก็คือนายอภิรักษ์โกธินะครับหรือว่า อภิรักษ์ที่เราเรียกกันนี่แหละเป็นหัวโจกของ Forex 3D ล่าสุดเพจดังเขามีการออกมาเปิดเผยภาพครับที่ปรากฏรูปกับคู่กับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็คุณมดดำ ทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมเฟรมสัมภาษณ์อภิรักษ์กันมาแล้วซึ่งเป็น CEO ของ Forex 3D ย้อนไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วครับชาวเน็ตก็บอกนี่แหละผู้มาก่อนการเจ้าตัวก็ถึงกับลั่นว่าโอ้โห นี่มาก่อนการนะสัมภาษณ์โจรนี่หว่า ยังคงเป็นประเด็นที่ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจกันทั้งประเทศนะครับสำหรับคดี Forex 3D ที่มีคนดังหลายคนเนี่ยเข้าไปพัวพันก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาที่ถูกจับไปเป็นที่เรียบร้อยครับและตอนนี้หลายๆคนก็กำลังจับตามองคู่รักคนดังอย่างดีเจแมนพัฒนพลและก็ใบเตย หลังจากปรากฏว่ามีเอี่ยวเกี่ยวข้องหลายอย่างกับนายอภิรักษ์โกธิ CEO Forex 3D รวมถึงนักแสดงหนุ่มกระทิงขุนณรงค์และบอลกำมันด้วยเช่นกัน เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ DSI มีการเปิดเผยนะครับพบว่าดาราปอปาเนี่ยมีความเชื่อมโยงในคดี Forex 3D เหมือนกันเนื่องจากมีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงเส้นทางการเงินกับอภิรักษ์โกธิ CEO Forex 3D และหากรวบรวมหลักฐานได้แล้วเนี่ยก็จะออกมาเปิดเผยว่าดาราคนดังกล่าวเนี่ยคือใครสำหรับอักษรย่อปอปา ล่าสุดครับเพจดราม่าแอดดิกออกมาเปิดเผยภาพของ2พิธีกรคนดังอย่างหนุ่มกรรชัยแล้วก็มดดำคชาภา ร่วมเฟรมกับนายอภิรักษ์โกธิเมื่อ 13 ปีที่แล้ว เคยร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วยกัน ย้อนไปในสมัยนั้นครับทางด้านนายอภิรักษ์เนี่ยเพิ่งจะอายุได้ 17 ปีเอง มีการทำศัลยกรรมใบหน้าไปแล้ว 17 ครั้งจนได้มาออกรายการบอก9เล่า10โดยทางด้านเพจดราม่าแอดดิกเขาโพสต์รูปภาพดังกล่าวพร้อมกับได้ระบุข้อความไว้ครับว่าสมัยที่อภิรักษ์เนี่ยมันได้ออกทีวีเพราะเป็นข่าวเรื่องศัลยกรรมใบหน้า 17 ครั้งนี่ อีกทั้งได้เปิดเผยบทสนทนาของพี่หนุ่มกรรชัยครับแล้วก็พร้อมข้อความว่าเฮียหนุ่มผู้มาก่อนการปลอประเด็นเฮียแกเคยให้ไออภิรักษ์ Forex 3D ออกรายการตั้ง 13 ปีก่อนตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวเพราะทำศัลยกรรมใบหน้า 17 ครั้งนี่ ก็อย่างที่บอกครับ ทั้งพี่หนุ่มและมดดำเนี่ยดูเหมือนจะเป็นผู้มาก่อนการ วันนี้ก็น่าจะช็อกครับเฮ้ยย้อนไป 13 ปีที่แล้วที่คุณนั่งสัมภาษณ์โจรเหรอวะเนี่ย อภิรักษ์โกธิเนี่ยเข้าสู่วงการทำให้คนรู้จักได้เพราะว่าเขาออกทีวี ศัลยกรรมใบหน้าเยอะแยะมากมายจนไปที่ รู้จักนะมาออกรายการนั้นเยอะแยะแล้วก็ปั้นตัวเองผันตัวเป็นนักลงทุนเทรดหุ้นต่างๆนำมาสู่นะผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงวันนี้เนี่ยก็อยู่ในคุกแล้ว ข่าวไว้ทีเดียวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ